ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา เอฟ ซี ทุกคนไปตามแนวทางของน้ามอญเนาะค่ะ น้ามอญรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดเนาะค่ะ น้ามอญเล่าความฝันว่าพ่อลุงที่ตายไปแล้วเนาะค่ะ มาหาตีหลังคาเนาะค่ะ มาหาซ่อมบ้านบอกว่าบ้านพังเนาะค่ะ ให้มาแล้วนะคะ จะเป็นเลขสามตัวหางเดียวเลยเด้อค่ะ เลขสิเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
ยังอยู่หันละยังอยู่หัน
เอาเอาเนี่ยไปให้เพิ่นเบิ่งก่อน
เพิ่นหาเก้าสองกับหนึ่งแปดห้าบ่ได้อันแผงอยู่นำน่ะแผนเบิ่งแล้วบ่นะ
เบิ่งแล้วบ่มี
บ่มี
เอิ้นพญแผนมาเบิ่งมาหันก็บ่มี
อืมหาเก้าสองกับหนึ่งแปดห้าเลขออกมาแต่ไสน้ามอน
ข่อยฝันว่าอันพ่อลุงเพิ่นตายไปแล้วเพิ่นขึ้นไปตีหลังคาเพิ่นอยู่เทิงเฮือนพุ่น ข่อยก็เลยอยากซื้อบ้านเลขที่
เพิ่นตายแล้ว
เพิ่นตายแล้ว
เพิ่นตายแต่เหิง
โอ้ตายตั้งแต่หนูน้อยๆพุ่น
เพิ่นอายุเท่าใด
จักบ่ฮู้ แต่ว่าสิซื้อบ้านเลขที่เพิ่น
จำอายุเพิ่นบ่ได้
แม่น
ฮู้แต่ว่าเพิ่นขึ้นไปไปมุงหลังคาบ้าน
แต่ข่อยอยู่อันมสามพุ่นเพิ่นตายนะ
อืม ฝันว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับขึ้นมา
เพิ่นไปตีหลังคาเฮือนเพิ่นอยู่เทิงเฮือนพุ่น ตีหลังคาเอาตะปูตีหลังคาเฮือนเป็นแถวเพิ่นว่าเอา คือขึ้นมาตีหลังคาเฮือนเพิ่นว่ามาซ่อมเฮือนเฮือนเฮือนห้างเฮือนพัง
อืมในในฝันคือเพิ่นบ่ทันตายแม่นบ่
แม่น
บ้านเลขที่ตัวใดก่อน
หนึ่งแปดห้า
แล้วเก้าสองห้ามอนเอามาแต่ไส
เลขมัก
ขอเลขมากเลข
แม่นเลขมัก
อืม สรุปว่าหาบ่ได้จักใบแม่นบ่
บ่
ไปซื้อเอกชนเอากัน เขาอยากสอยากสนับสนุนรัฐบาลอยู่สนับสนุนบ่ได้เนาะก็สนับสนุนเอกชนตัว
วาย เออ หาก็บ่ได้
หาบ่ได้
หาบ่ได้
เอฟ ซี เอ
สาม้อันนำพญแผนก็บ่มีแผงนั่นก็บ่
ย ผู้ใดขายลอตเตอรี่มีหนึ่งแปดห้ากับเก้าสองเอามาให้หน้ามอนเนี่ยเด้อค่ะประกาศแล้ว
จ้า
เพิ่นหา
เอามาให้แน่
หาแผงใดก็บ่มี เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปนี้อยู่เอาหนึ่งแปดห้ากับเก้าสองมาให้หน้ามอนเนี่ยเด้อเพิ่นพิกัดนี่อยู่ตลาดกลางดง
จ้า
อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ขายทุกวันนะคะเอามาให้เพิ่นเนี่ยหนึ่งแปดห้าเอาจักใบ
เอา ชุดละสองใบตัวกลับพร้อมก็ได้
แปดห้าห้าแปดหนึ่งแปดห้า ตัวกลับด้วยหนึ่งห้าแปดด้วยอย่างละสองใบแล้วเก้าสองเอาจักใบ
สองใบ
เก้าสองเก้าสองสองใบแล้วก็สองเก้าสองใบพี่น้องผู้ใดขายอยู่ในแผงใดเอามาให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นขายของทุกมืออยู่ตลาดกลางดง
ตัวกลับพร้อม จ้ามาเลยมาเลย
ประกาศเดี๋ยวนี้ประกาศให้แล้วหน้ามอนว่า
หาสามแผงแล้วบ่ได้
อืม เพิ่นบอกว่าผู้ใดมี หนึ่งแปดห้าหนึ่งห้าแปด เอาอย่างละสองใบเอามาเลยแล้วก็เก้าสองสองใบสองเก้าเก้าสอง
จ้า จ้า
อย่างละสองใบมาเลยนะมอนรับนะคะ หาลายแผงกับบ่มี
จ้าหนังควายจ้ะแม่อันนั้นหนังควายจ้ะ
ประกาศให้แล้ว
จ้ะ
แปลกเด้เนาะตายแล้วก็มาฝันว่ามามุงหลังคาบ้านเนาะ
แม่นบ่เคยฝันเห็นเลาจักเทื่อแต่เลาตาย
เพื่อละมาให้โชคเนาะ
จักแล้วเขายังตื่นขึ้นมายังแปลกอ้าวคือบ่เคยเห็นฝันเราฝันมาเห็นเราจักเทื่อซะแต่มาฝันเทื่อแรกตั้งแต่เราตาย
เพิ่นขึ้นไปทางหลังคาบ้านเลยไปไปตอกหลังคา
หลังคาเรือนเพิ่นเลยหลังคาเรือนหนูกับเรือนเพิ่นสิติดกันนี่
อืมอยู่จังหวัดสุรินทร์พุ่น
แม่นแม่นจ้ะอยู่จังหวัดสุรินทร์
น้ามอญอยู่จังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องเพิ่นมามี
อยู่นำแฟนอยู่นี่
อ่า มีแฟนอยู่กาฬสินธุ์นะคะ ความเป็นจริงนะมอนเป็นคนสุรินทร์นะคะคนสุรินทร์นี่สวยนี่พี่น้องสวย
จ้ะ
ผิวดีดี เอฟ ซี ข่อยบอกว่าให้ไปถ่ายหน้ามอนทุกงวด เลขบ่เข้าบ่สนว่าแต่ถ่ายให้เบิ่งเพิ่นว่า
แต่จากน้อยเพิ่นสั่งแล้วว่าที่บอกเลขก็บ่ถูก
บัก เพิ่นบ่สั่ง
ว่าหันลอตเตอรี่เพิ่นเหลือบักหลายมักเพิ่นมักเจ็ดสามดึงเจ็ดสามไว้สี่ใบบัดออกสามเจ็ดเจ้าของเสียดายว่าสั่นใต้ดินก็บ่ซื้อ
อืม
โอ้ยว่าดวงดวงงวดนี้บ่ได้เลย
ผู้ใดสิรู้เนาะ ผู้ใดอ๋องวดนี้วะเว้นไว้บ่ถูก
อ่าดวงว่าหันบ่ได้เลย เลขเพิ่นเหลือบักหลายบัดมักมักอันเจ็ดสามเพิ่นมาสามเจ็ดคือบ่กลับแน่บ่บ่บ่เอาอันเจ็ดสามนี่แหละชุดสี่ใบนี่แหละ
อืมดวงเนาะงวดนี้เพิ่นซื้อเก้าสองเด้อค่ะเพิ่นหาเก้าสองสองเก้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งห้าแปดนะคะหน้ามอนว่าผู้ใดมีเอามาให้เพิ่นแน่ค่ะเพิ่นขายของอยู่ตลาดกลางดงนี่แหละ เอฟ ซี เบิ่งคลิปก็คนขายลอตเตอรี่ก็เบิ่งคลิปหลายคนอยู่เด้ในอำเภอเฮา
แม่น
แม่ติ๋มแม่ติ๋มมีหรือเปล่าเอามาให้นะมอนด้วยเด้อแล้วก็แม่มิกกี้นะคะแต่มีหนึ่งแปดห้าหนึ่งห้าแปดกับเก้าสองสองเก้ามาให้หน้ามอนแน่นะคะประกาศให้แล้วนะคะ
จ้า
คนขายสลากกินแบ่งอยู่ในอำเภอห้วยเม็กนะคะหน้ามอนบอกว่ารับอย่างละสองตัวตรงแล้วก็ตัวกลับนะคะฝันเมื่อคืนนี่บอก
ฝันมื้อวันศีล
ฝันวันพระ
แม่นค่ะฝันมื้อวัน
แต่เก่าก็จะว่าฝันวันพระแม่นเด้อเนาะ
จ้ะ
ขึ้นหน้าจอให้แล้วอ้าวขอบคุณน้ามอนหลายๆที่แบ่งปันนะคะให้
จ้า
เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้ามอนนะคะหนึ่งแปดห้ากับสองเก้าเก้าสองนะคะนุ่นได้จากหน้าที่นะ
ได้ห้านาที
ตอนแม่ท้ายที่แรกโตคนยืนอยู่คุณ
ค่ะ เดี๋ยวพรนภาจะสรุปให้ฟังนะคะสำหรับแนวทางของน้ามอญเนาะค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดเนาะค่ะ น้ามอญก็ฝันว่าพ่อลุงที่ตายไปแล้วเนาะค่ะ ฝันว่าเพิ่นนี่มาตีหลังคาเนาะค่ะ บอกว่าบ้านพังเนาะค่ะ ก็เลยจะซ่อมบ้านว่าซั้นค่ะ นี่เนาะค่ะ น้ามอญก็บอกว่าจะซื้อเป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะ หนึ่งแปดห้าเนาะค่ะ พรนภาตัดให้ก็จะได้เป็นหนึ่งแปด หนึ่งห้า แปดห้านะคะ ส่วนอีกเลขสองเก้านี่คือจะเป็นเลขที่น้ามอญมักเนาะค่ะ เก้าสองเนาะค่ะ เลขที่เพิ่นมักนะคะ เพิ่นก็เลยเอาลงนำเลยนะคะ แบ่งปัน เอฟ ซี เฮานะคะ ทั้งเบิดนี้ก็เป็นแนวทางของน้ามอญเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมไปกลับบนล่างเด้อค่ะ และอีกอย่างหนึ่ง ผู้ใดท่านใดนะคะ ที่ขายลอตเตอรี่เนาะค่ะ ก็ขอความกรุณาไปขายให้น้ามอญพร้อมเด้อค่ะ น้ามอญถามหาคักเนาะค่ะว่าลอตเตอรี่ที่อยู่แถวดงระแนงเนาะค่ะ เพิ่นหาบ่ได้จักบิลเนาะค่ะ บ่ได้จักอันเลยว่าซั้นค่ะ หนึ่งแปดห้ากับเก้าสองว่าซั้นค่ะ เก้าสองสองเก้า เอามาขายให้น้ามอญแหน่ว่าซั้นค่ะ น้ามอญนี่จะทำอาชีพขายของอยู่ตลาดดงระแนงเนาะค่ะ ท่านใดอยากเอาไปขายให้น้ามอญก็ไปหาน้ามอญได้เด้อค่ะ หรือจะไปอุดหนุนซื้อของช่วยน้ามอญก็ได้คือกันนะคะ ไผมีก็เอาไปขายให้น้ามอญแหน่เด้อค่ะ น้ามอญเอาเบิดว่าซั้นค่ะ เพิ่นหาซื้อบ่ได้คักค่ะ หาเบิ่งคักแล้วบ่มีเลยเนาะค่ะ แผงคนอื่นก็บ่มี พรนภาก็ขอขอบคุณน้ามอญเนาะค่ะ ที่มีแนวทางดีๆมาแบ่งปัน แบ่งปันทางช่องเราเนาะค่ะ เวลาไปขอสัมภาษณ์ไปถ่ายคลิป น้ามอญก็บ่เคยปฏิเสธบ่เคยแพงเนาะค่ะ ให้สัมภาษณ์ตลอด เพราะว่าน้ามอญนี่ก็เป็นคนที่มีจิตใจดีเนาะค่ะ อยากแบ่งปัน เอฟ ซี ท่านอื่นๆเนาะค่ะ พรนภาก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีกับน้ามอญเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ